จัดเต็มเลยน้าจัดเต็มก็จัดเต็มเลยโอ้ป๋ามาด้วยวันนี้ป๋าจัดเต็มเนี่ยก็เลยกป๋าจัดเต็มป๋ามาเองวันนี้เห็นเห็นเห็นเปาก็อยากฟังเสียงคุยของเปาแล้วนี่นี่นี่ป๋ามีโปรเิวเตอร์เอาเลยฮะตามสบายอ๋อนี่จะโชว์กีตาร์ใช่ไหมครับโชว์กัร้องนะครับอันนี้เป็นเอาเอาเอาเอเอาไม่ต้องเยอะนะฮะเอาแค่สักท่อนสองท่อนก็ครึ่งเดียวไม่ต้องมีอินโทรไอ้ไม่ต้องมีโซโลนะครับ ต่อไปนี้น้องนัทนะครับจะมาเล่นกีตาร์ให้อาจารย์ชมอาจารย์เล่นไมเก่งกันเสียงเพี้ยนๆของผมแล้วกันนะฮะเออเพี้ยนๆแต่ตอนนี้ขอจัดเต็มก็ไม่เป็นไรนะครับเดี <GO av i> ๋ยวช่เช <over> ิญร้องนะครับ okay. ว okay. ah. ่าชื่อที่เฟร์เป็นเพลงแต่งกันช่วยช่วยกันแต่งแเองด้วยโอ้โหนี่ๆของจริง สวัสด,ดีนะครับผมชื่อน้องน้ำเป็นคนเฮฮาตุ้งร่าแม้ไม่โซคารจริดใจ,จลำฟ้าดังสกยาบัวลอยโอเคพอมากพ่อ,อมากนนยังไม่จบเลยฮะเอ๋อจบแล้วนิดนึงเอาขอธนูนิดนึงเออาธนูกน็โอเคนนนนเออตัวผมนั่นมันคนจับ นัจัดเต็ม้นัดจัเน้องนัดัเต็มเดี๋ยวป้าจัดเต็มป๋าจัดเต็มเหมือนกันจ้าสุรชัยจัดเต็มโอเคอาท่านต่อไปครับขอเชิญฮะ anak uh,